ตามที่นายสุเทพ เทือกสุบรรณและแกนนำการชุมนุมได้แถลงการและเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีลาออกจากการปฏิบัติหน้าที่โดยอ้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราสามและมาตราเจ็ดและองค์พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรและกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วนั้น ที่ประชุมเห็นว่าตามรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยคณะรัฐมนตรีจะต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งต่อไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ซึ่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งชุดจะลาออกไม่ได้เพราะเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และไม่มีบทบัญญัติใดในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่ให้กระทำได้ ซึ่งหากนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีฝ่าฝืนกระทำการลาออกไปจะไม่มีสภาพบังคับหรือผลตามกฎหมายแต่ประการใด ความไม่ถูกต้องที่เป็นความผิดต่อกฎหมายก็คงต้องดำเนินการไปตามกระบวนการของกฎหมาย แต่อาจจะต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสม
หมายความว่าจะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายเรียกออกหมายจับตั้งข้อหาอย่างนั้นเหรอครับ
คือคือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับคุณสุเทพเนี่ยได้ถูกหมายจับของศาลอยู่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าโดยสถานการณ์ปัจจุบันนั้นเนี่ยนะครับการที่จะไปจู่โจมจับกุมในภาวะปัจจุบันคงทำได้ยากแต่ว่าเมื่อมีโอกาสก็คงจะได้ทำต่อไปครับ